สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะคุณครูชื่อคุณครู Sudarat sitti วันนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์สัตว์โลกผู้น่ารักไปกับมิตรหงนะคะ 兔子
กระต่าย
妻子
สิงโต
象
ช้าง
กวย
เต่า
猫
แมว
狗
สุนัข
猴
ลิง
虎
เสือ
鱼
ปลา
วันนี้เรามาทำแบบเรียนสัตว์โลกผู้น่ารักกันนะคะเด็กๆ อ่านออกเสียงคำศัพท์พร้อมคุณครูและกากบาทนะคะ ข้อหนึ่งเลย ช้างจิ่งลู่ ช้างจิ่งลู่คือตัวไหนเอ่ย ปรบมือให้คนเก่งเลยค่ะ แปลว่ายีราฟ ถูกต้องค่ะ กากบาทเลยค่ะ ข้อสองนะคะ ผางเซี่ย ผางเซี่ยคือตัวไหนคะเด็กๆ ถูกต้องลูก แปลว่าปู กากบาทเลยค่ะ ข้อสามเลยนะลูก หมาหยี่ หมาหยี่คือตัวไหนคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ แปลว่ามดลูก กากบาทได้เลยค่ะ ต่อไปข้อสี่นะคะ จู จูแปลว่าอะไรคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ จูแปลว่าหมู กากบาทได้เลยค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะเด็กๆ หนิว หนิวคือตัวไหนเอ่ย เก่งที่สุดเลย แปลว่าวัว กากบาทได้เลยค่ะ วันนี้เรามาร้องเพลงกันนะคะ
ง ช้าง 大象。
大象，大象，你的鼻子为什么那么长？妈妈说鼻子长才是漂亮。
大象，大象，你的鼻子为什么那么长？妈妈说鼻子长才是漂亮。
แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะเด็กๆ ใจเจียน